น้ำกะทิเข้มข้นหอมมันนะ นี่ เดี๋ยวจะกานจะมาให้ดูความหนึบของกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูความหนึบของกล้วย มีความหนึบเหนียวนะ กินคู่กับกะทิเข้มข้นหอมมันอร่อยลงตัวฝุดๆเลยจ้า แน่นอนแหละ วันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำกล้วยบวชชีกันค่ะ การมีอีกหนึ่งวิธีการทำกล้วยบวชชีแบบง่ายๆนะ ทำแล้วแบบว่าเฮ้ยจึ้งมาก อ่ากล้วยมีความนุ่มๆ มีความหนึบหนับ แล้วก็กล้วยมีรสชาติ แม้ไม่ต้องต้มก่อนทำก็กล้วยไม่ดำไม่คล้ำไม่ฝาดไม่เปรี้ยว ที่สำคัญค่ะ สูตรนี้น้ำกะทิจะมีความข้น มีความขาว มีความแบบ เขาเรียกว่ากะทิไม่แตกมัน มีความน่าซด มีความน่ากิน มีความหอมมัน ก่อนอื่นค่ะ ให้เตรียมกล้วยน้ำว้ามา การจะเลือกกล้วย ผิวยังจะมีความเหลืองอมเขียวอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ให้เตรียมน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำที่การใส่นี่ก็ประมาณสองลิตรเนาะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำเกลือเอาไว้ล้างกล้วย นี่ กล้วยของการก็ไม่ได้แบบงมมากนะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอะค่ะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ของการก็ยังจะไม่ได้งมมาก นะ การใช้มืออย่างนี้ เสร็จแล้ววิธีการหั่นกล้วยบวชชีแล้วแต่ความชอบเลย การหั่นท่านี้ ปกติอาการก็จะทำท่านี้ตลอด <laughs> ผ่าสี่ นะ หั่นสี่แล้วก็ใส่ลงไปในกระมังที่เรา มีน้ำเกลือค่ะ ผสมอยู่ แช่กล้วยไว้ ก็คือง่ายๆเลยเป็นการล้างกล้วย หรือใครจะหั่นแบบนี้ก็ได้ทั้งลูกนะ ถ้าไม่ผ่าค่ะ หั่นสามท่อนเฉียงๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย แล้วแต่ชอบ หรือใครจะ ผ่าผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วจะหั่นเป็นแบบกันว่าชิ้นมันเล็กไป หั่นแบบเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ก็ได้เหมือนกันอีก ค่ะ เมื่อเราหั่นกล้วยแช่น้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวการจะเอากล้วยอะค่ะ ไปสะเด็ดน้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานำกล้วยเนี่ยค่ะ ไปทำการบวชเงียบๆกันค่ะ เตรียมหม้อที่จะทำนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ การจะใช้น้ำเปล่านะคะ สักประมาณหนึ่งลิตรค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กรัม ความหวานปรับได้ตามความชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สักประมาณ หนึ่งขีดนะ ค่ะ น้ำตาลทรายจะให้ความหวานชื่นใจ ส่วนน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ให้ความหวานหอม แล้วก็มีความมันๆนะคะ การจะใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณ หนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็เอากล้วยอะค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นค่ะ ติดแก๊ส ค่ะ การเคยทำอีกวิธีหนึ่งก็คือเอากล้วยไปต้มก่อน แล้วก็ถึงจะเอามาบวชนะคะ ค่ะ แต่วิธีนี้ค่ะ เราจะเอากล้วยมา เอามาต้มกับน้ำตาล แล้วทีนี้หลายๆคนถามอีกว่าจะต้องต้มไปถึงไหน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ากล้วยสุกแล้วหรือยัง อ้าว แล้วหลายๆคนเกิดคำถามอีก ถามว่า เอาแล้วเอากล้วยไปต้มกับน้ำตาล แล้วกล้วยมันจะสุกเหรอ น้ำตาลมันจะรัดทำให้กล้วยไม่สุก นี่แหละค่ะ นานาปัญหานะคะ เกิดขึ้นมาในใจละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้นะ ว่าความหวานได้อยู่ระดับไหน ของการจะมีความหวานในระดับที่พอดีสำหรับการแล้วนะ การจะเพิ่มเกลืออีกสักประมาณหนึ่งช้อนชานะ อันนี้ปรับแต่งได้ตามความชอบเลยในส่วนของรสชาติ การจะเพิ่มความหอมด้วยใบเตยมัดนะ มีเยอะใส่เยอะได้เลย ส่วนกะทิค่ะ ใครมีกะทิสดใช้กะทิสดได้เลย การใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ วันนี้ค่ะ การเตรียมไว้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นี่นะคะ การปล่อยให้กล้วยนะคะ เดือดมาสักประมาณเกือบเกือบสิบนาทีได้แล้ว เราสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีฟอง ถ้าอยากจะให้ น้ำกล้วยบวชชีของเรามีสีสวยๆนะ การก็จะ ทยอยทยอยช้อนออก อันนี้แหละเขาที่เขาเรียกว่าความฝาดเนาะ ความฝาดของกล้วย ยางกล้วยอ่ะ ง่ายๆเลย นี่ค่ะ เราเชื่อมกล้วยกับน้ำตาลมานะ สักพักหนึ่งจะเห็นได้ว่ากล้วยลักษณะสีของกล้วยอะค่ะ ประมาณนี้ เริ่มมีความใส เริ่มมีความแววขึ้นมาแล้วนะคะ การจะใช้เวลาเชื่อมกล้วยแบบนี้ค่ะ สักประมาณ ยี่สิบ นาที เนี่ย การก็ ระหว่างที่ปล่อยเดือด การก็ทยอยทยอยช้อนออก อ่า เนี่ยไหม ก็เป็นฟองๆเนี้ยก็ทยอยช้อนออก จะมีเยอะมีมากขึ้นอยู่กับกล้วยเนาะ ระดับความสุกของกล้วย ในส่วนของฟอง เนี่ย ยังนะคะ การจะเชื่อมต่อไปค่ะ เชื่อมจนแบบว่าให้น้ำอะค่ะ เขางวดแห้งลงไป แล้วก็ให้กล้วยมีความแววแวว มีความออกแดงนิดๆ อ่า นี่นะคะ การเชื่อมกล้วยจนกล้วยอะค่ะ มีความฉ่ำ มีความวาวแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวน้ำเชื่อมนะ ก็จะมีความแบบ เป็นคาราเมล แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะ แล้วก็สังเกตดูนะ ถ้าการมองข้างนอกก็คือกล้วยจะมีความแดงนิดๆละ ความแดงเริ่มเข้า สีเริ่มมา สีเริ่มมา นี่ค่ะ การก็จะใส่กะทิกล่องค่ะลงไป ลองคนดูก่อนนะว่าพอไหม ไม่พอจ้า การจะใช้กะทินะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร จ้ะ นี่ค่ะ การใส่กะทิลงไปเรียบร้อยแล้วนะ จะเห็นความข้นๆเลยนะ แล้วทีนี้การจะไม่ปล่อยให้กะทิเดือดจัดนะ การจะปรับไฟลงเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ นะ จะให้แค่น้ำกะทิอะค่ะ เขาเดือดแค่ขอบขอบหม้อพอ ค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครชิมรสชาติแล้ว อ่า ของการอะรสชาติออกมาแล้วคือ ยังจะมีความแบบ ไม่หวานมากนะ ใครชอบหวานมากกว่าของการสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของรสชาติ แล้วก็ให้ดูนะคะ กล้วยค่ะ มีสีสวยน่ากินมาก มีความฉ่ำวาวนะ แล้วก็กล้วยอะค่ะ อยู่ทรงดีมากเลย ไม่มีความเละเลย นี่แล้วก็กะทิค่ะ มีความข้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ พอเวลากินเข้าไปอะค่ะ เนื้อกล้วยจะมีความหนึบหนึบหนับหนับ ลองทำวิธีนี้ดูนะ พร้อมเสิร์ฟกล้วยบวชชีสูตรเชื่อมก่อนบวช รับรองค่ะ อร่อยเหนียวหนึบหนับ กล้วยไม่ฝาด กล้วยไม่เปรี้ยว กล้วยสวย กล้วยอร่อย น้ำกะทิเข้มข้นหอมมัน ไม่แตกมัน ไม่แยกชั้นแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ กล้วยบวชชีสูตรเชื่อมก่อนบวชจ้า น้ำกะทิเข้มข้นหอมมันนะ นี่ ในส่วนของน้ำกะทิ เดี๋ยวจะการจะมาให้ดูความหนึบของกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูความหนึบของกล้วย
เออชิ้นนั้นใช่ไหม
มีความหนึบเหนียวนะ กินคู่กับกะทิ เข้มข้นหอมมัน อร่อยลงตัวฝุดๆเลยจ้า